สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อปองนะคะ และตอนนี้เราก็ <laughs> แม่กุ้งไปรับดีไซน์นะ แล้วก็ไปแวะซื้อเค้กมานะคะ ทุกคน เราจะมาเซอร์ไพรส์พ่อป๋องกันนะคะ แต่นอกจากเซอร์ไพรส์แล้วเราจะทำอะไรอีกคะดีไซน์ เราจะแกล้งพ่อใช่ไหมคะ ก็คือ
แกล้งแม่แบบไม่เจ็บ
แกล้งยังไง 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 ใช่ เราจะแกล้งทำเป็นว่าเค้กเนี่ยคือเค้กดึงเงินนะทุกคนเห็นไหม เราเอาอันนี้ไปปักเห็นไหมสุขสันต์วันเกิดแล้วเราปักไว้ตรงกลางแล้วเราจะแกล้ง <laughs> ให้ดีไซน์พูดเหมือนกับว่ามันคือที่ดึงเงินให้พ่อค่อยๆดึงนะ ดึงขึ้นมาค่อยๆดีไซน์ถือสองมือไม่กลัวมันหล่น <laughs> ไป เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเซอร์ไพรส์แล้วนะคะทุกคน เราจะแกล้งบอกพ่อว่าค่อยๆดึงนะ ดึงตรงๆนะ เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวเงินไม่ออกอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันไม่โผล่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไป ค่อยๆออกมา ค่อยๆออกมา ดูเค้กด้วยมันจะหล่นโบ๊ะไม่ได้เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวแม่ปิดท้ายรถก่อน รอแม่แป๊บนึง
ออกมาข้างนอกหน่อย Happy birthday to you
เอาแล้วที่ไหนเทียน
Happy birthday to you
Happy
Happy
อันนี้อะไร
birthday Happy birthday
birthday Happy birthday Happy birthday to
day to you เอามานั่งนี่ดีกว่า ให้พ่ออธิษฐานก่อนให้พ่อยังไม่ได้จุดเทียนเลยมาจุดเทียนก่อน แอบเห็นว่ามันละลายเมื่อกี้ก็เลยยังไม่ได้จุดใช่ไหม
เป็นไอติมหรือว่าอะไร
เค้กธรรมดา
อ่ะให้พ่ออธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานแล้วก็เป่าเค้กก่อน ดีไซน์ต้องบอกพ่อด้วยนะว่า ค่อยๆดึงใช่ไหม
ใช่ โอเค
ขยับเข้าไปใกล้
ไปเลย
ดีไซน์ขยับเข้าไปใกล้ เป่าเค้ก
อืม
แก้
<laughs> ให้พรหรือยัง ให้พรพ่อหรือยัง ขยับเข้าไปใกล้พ่อดิ
เอาค่อยๆดึงตรงนี้นะ
ขยับเข้าไปใกล้ดิ ต้องทำอะไรนะ
ค่อยๆดึงนะดิเงินไม่ออก
ค่อยๆดึง ฮะ
บอกเลยเหรอว่ามีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันมีอะไรสักอย่าง
ก็พอดึงเบาเงินมันติดอยู่ข้างใน
หลุดดีไซน์ หลุดเหรอ
ขี้โม้เงินอะไร
เงินมันอยู่ข้างใน
หลุดเหรอดีไซน์หลุดเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เงินอะไร
เฮ้ย
เงินแบงค์พันแบงค์อะไรมันอยู่ข้างใน
หลุด หลุดอะดีไซน์ ทำไง เอา
มันเป็นไอติม
หลุด เอาทำไงทีเนี้ย หาดิ ทำไงให้มันขึ้นน่ะ
ทำไง
<laughs> เฮ้ย คือยังไง หืคือยังไง สรุป
เงินอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ย มาพ่อส่องครับ ไหนครับเงินครับ
ไม่เห็นมี ไม่มีแน่
<laughs> ไหนพ่อหาสิเงินอะ
โม้แน่เลย
ไหนละเงินอะพ่อหาสิ
เงิน
ไหนเงินมีไหม
อยู่ข้างใน
ไม่เห็นมี
นี่เดี๋ยวไปอาจารย์ก่อน
<laughs> ไปจานอีกแล้ว
เงินอะไร
มีไหม
ไม่มี
<laughs> ดีไซน์พ่อหันขนาดนี้แล้วเงินมันอยู่ไหน
เงินอะไร
โดนแกล้ง โดนแกล้ง
ไม่มีนี่เห็นไหม
สรุปคือเป็นเค้กธรรมดาไม่ใช่เค้กดึงเงินนี
เนี่ยมีตรงไหน่
โดนแกล้ง
เนี่ยที่เขาให้ตัวเองได้ตัวเองไม่เอาให้เขาเลยเงินเนี่ย
<laughs>
มีอะไรของขวัญวันเกิดมีอะไรให้พ่ออีกอะ
มีอะไรอีก
ไม่บอกไม่บอก ก็พ่อยังไม่เห็นอีกเหรออยู่หน้าพ่อขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> ไปกินเค้กกันดีกว่าไป
ได้ช้อนก่อน
<laughs>